สบายดี มาพ้อกันอีกแล้วกับสองสาวลาวปากเซหนูเล็กเนาะ มื้อนี้เนาะหนูเล็กก็มาพร้อมบรรยากาศข้างหลังนั่นเองนี่ เลือกมานั่งหม้องต้นไม้ แบ็คกราวด์ข้างหลังเนาะ มื้อนี้หนูเล็กก็ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ อยู่สวนรถไฟเนาะ พาน้องก้าวมาเล่น แล้วก็พาแม่มาเที่ยวสวนรถไฟเนาะ มื้อนี้หนูเล็กก็สิมาตอบคำถามที่ FC ถามเข้ามา แล้วก็พี่ๆทุกคนก็คือสิอยากรู้เนาะ ก็เลยมื้อนี้หนูเล็กก็ได้มาอัดคลิป ก็เลยถือโอกาสสิมาตอบคำถามทุกคนเนาะ ทุกคนก็สิอยากรู้เลยเนาะ แล้วก็พี่ๆถามเข้ามาว่า เพิ่นว่าส่วนใหญ่คนลาวเรานี่มาเฮ็ดงานอิหยังหั้นน่ะ อยู่ประเทศไทยนี่ส่วนหลายเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังว่าซั่นซะ พี่เพิ่นถามมาส่วนใหญ่คนลาวทำงานอะไรที่ไทย เพิ่นว่า เพิ่นถามหนูเล็กเข้ามาจั่งซี้ล่ะ ส่วนหลายเนาะจ้ะเนาะ กะสิเฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ ร้านอาหาร เพราะว่าทุกคนสิขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นหมู่หั้นน่ะ แบบว่ามานำหมู่อิหยังประมาณนี้ หมู่หางานให้ หรือว่าส่วนหลายเลยนะที่ขึ้นมาก็คือ หนึ่ง มีงานเฮ็ดแล้ว สอง ก็คือแบบส่วนน้อยที่สิมาย่างหางานน่ะเนาะทุกคนเนาะ ก็สิขึ้นมานำหมู่ แล้วก็แบบว่าหมู่แนะนำว่า ไปบ่ ไปเฮ็ดนำเราบ่ อยู่ร้านหม้องหั้นหม้องนี้ ร้านอาหารจั่งซั้นจั่งซี้ ส่วนหลายก็เฮ็ดงานร้านอาหาร แบบว่าร้านอาหารนี่แบบสมัยก่อนก่อนเลยนะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยแบบว่า บ่ค่อยเลือกหน้าตา แล้วก็พามาเบิ่งตัวแหน่จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่เนาะ ก็คือแบบว่าต้องการคน ต้องการคน อยากได้คนผู้หญิงอายุส่ำนั้นส่ำนี้มาเฮ็ดงานประมาณนี้เนาะ ก็แบบว่าตกลงรับโดยที่ยังบ่ทันได้เห็นหน้ากันเลย คือหนูเล็กหั้นเนาะ โดยส่วนตัวก็คือ เปรียบเทียบง่ายๆ คือตัวหนูเล็กเองเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหาร เมื่อก่อนก็คือร้านขายข้าวมันไก่เนาะ ร้านขายข้าวมันไก่เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเนาะ เพิ่นหาให้ ก็บอกว่าอยากได้คนเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะ หาให้แหน่เด้อ ผู้หญิงสองคน ก็เอาประมาณนี้ประมาณนี้ เอาอายุหั้นน่ะประมาณนี้ แล้วก็บ่ได้เกี่ยวหน้าตาหรือว่าอิหยัง ก็แค่ขยันเฮ็ดงานส่ำนั้นเอง ก็โอเค ตกลง หนูเล็กก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ก็ขึ้นมา เพิ่นก็บ่ได้ถามอิหยังมากมาย ก็คือแบบว่าเฮ็ดงานโอเค ขยันเพิ่นก็รับจั่งซี้เนาะ ส่วนหลายเนาะ ก็จะประมาณนั้นหั้นล่ะเนาะทุกคน หนึ่งก็คือร้านอาหาร ตามที่หนูเล็กแบบว่าสังเกตแล้วก็เห็นมาเนาะ หนึ่งคือร้านอาหาร สองก็คือ <laughs> เด็กน้อย งานโรงงานเนาะ สามก็คือเกี่ยวกับแบบว่า งานแบบว่าขายเนาะ แบบว่าเป็นพนักงานขายอยู่ พนักงานขายทั่วไปจั่งซี้เนาะ แต่ส่วนหลายเลยอะ ก็สิเห็นเฮ็ดงานร้านอาหาร หนึ่งเป็นหยังคืออยากเฮ็ดงานร้านอาหาร คิดว่าแบบว่าได้เงินดีแหน่เนาะ ถึงแบบว่างานก็หนักบ่ก็หนัก ก็งานก็ลำบากบ่ลำบาก แต่ว่าได้เงินดี อีกอย่างหนึ่งบ้านเราที่เพิ่นเลือกมาเฮ็ดงานร้านอาหาร หนึ่งก็กินอยู่นำเพิ่นจั่งซี้เนาะ กินอยู่นำเพิ่นจั่งซี้ เงินเดือนประมาณตายตัวส่ำนี้ แต่ก็กินอยู่นำเพิ่นก็ประหยัดไปอีกจั่งซี้นะ บ่ต้องแบบว่าเช่าห้องเช่าหออยู่จั่งซี้เนาะ ค่าใช้จ่ายก็เราก็สิประหยัดแหน่หน่อยหนึ่งซี้นะเนาะ ก็คืออีกอย่างก็คืองานโรงงานจั่งซี้ งานโรงงานก็ถือว่าได้เงินดีบ่ สำหรับแต่ก่อนก่อนนี่ก็คือว่าได้เงินดีเลยแหละ ร้านอาหารกับโรงงานนี่ได้เงินดีเลยเนาะ เงินเดือนตายตัวแล้วก็มีโอ มีหยังพร้อมซี้เนาะ มันก็สิบวกบวกกันไปหั้นน่ะเนาะ ส่วนหลายเห็นส่วนหลายเลยนะเนาะ ก็คือแบบมาหลักๆก็คือร้านอาหารกับโรงงานนี่แหละเนาะ ก็รองลงมาก็จะเป็นงานแบบว่าขายเสื้อผ้าที่หนูเล็กว่าขายอิหยังก็ตามที่แบบงานพนักงานขายจั่งซี้น่ะเนาะ คือแต่ก่อนนี่นะ แบบว่าต้องแบบว่าบ่ต้องได้มาย่างหางานคือซุมื้อนี้เดะ สมมุติว่าเพิ่นบอกว่ารับเด้อ ก็ขึ้นมาเฮ็ดได้เลย เงินเดือนเท่าใดจั่งซั้นจั่งซี้ก็เงินเดือนเท่านั้นเด้อ กินอยู่นำเพิ่นเด้อ สิรับจักคนจักคน ขึ้นมาเพิ่นก็เอาเลยเดะ แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้ค่อนข้างจะหางานยากเนาะ หางานยากแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ไปสมัครกว่าสิสมัครได้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบรับสมัครพนักงานบ่ รับ แต่ก็บ่แม่นว่าสิรับเลยเดะ ต้องพามาแบบว่า พามาเบิ่งตัว แล้วก็พามาเบิ่งบุคลิก แล้วก็แบบว่าการเว้าการจาของเรา หรือว่าแบบว่าเรียนฮอดไสฮอดไสฮอดไสจั่งซี้น่ะเนาะ ตามที่แบบว่าสมัยซุมื้อนี้นะ ค่อนข้างจะหางานยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ต้องแบบว่ากว่าสิแบบว่าสัมภาษณ์จั่งซี้น่ะเนาะ ว่าเคยผ่านงานอยู่ไสบ่ เคยเฮ็ดงานอยู่ไสมาก่อนบ่ เฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังจั่งซี้น่ะเนาะ อายุเท่าใดจั่งซี้ เรียนฮอด ม.ใด มีบัตรมีเบอร์บ่ ซุมื้อนี้เนาะ ค่อนข้างจะหางานยากเลยทีเดียว บ่คือสมัยแต่คราวหนูเล็ก <laughs> ขึ้นมากรุงเทพใหม่ใหม่จั่งซี้น่ะเนาะ แต่สมัยนั้นหางานง่ายแล้วก็ถือว่าลำบากบ่ งานแต่ก่อนก็ลำบากหั้นแหละซุคน กว่าสิได้เงินเพิ่นก็ลำบาก ซุมื้อนี้ก็ถือว่าลำบากบ่ ก็บ่ปานใดเนาะ ก็กึ่งกึ่งกลางกลางหั้นแหละ แต่สมัยก่อนกว่าหนูเล็กสิมาฮอดจุดจุดนี้ กว่าหนูเล็กสิแบบว่าตั้งตัวได้คือซุมื้อนี้ หนูเล็กก็ผ่านอิหยังมาหลายคือกันเนาะ แบบว่า เคยเฮ็ดงานร้านอาหาร ร้านขายข้าวมันไก่มาก่อนจั่งซี้เนาะ ร้านอาหารนี่ก็เมื่อยบ่เมื่อยทุกคน แต่ว่าได้เงินดีคือว่าหั้นแหละ คันเราขยันแหน่ ขยันเสิร์ฟแหน่จั่งซี้นะ เราก็สิมีทิปจั่งซี้เนาะ ทิปมือจั่งซี้เนาะ บ่คือแบบว่าร้านกาแฟ คันร้านกาแฟเขาก็สิเป็นทิปรวมจั่งซี้ หั้นแหละซุคน สำหรับพี่พี่ที่ถามเข้ามาว่า ส่วนหลายคนลาวเราล่ะเฮ็ดงานหยังแหน่จั่งซี้เนาะ ก็ทุกคนก็สิอยากรู้ว่าเมื่อก่อนเงินเดือนหนูเล็กเคยได้หลายปานใดจั่งซี้เนาะ สำหรับหนูเล็กแต่ก่อนเงินเดือนร้านอาหารกินอยู่นำเพิ่นก็ประมาณ6,000 6,500ถึง7,000ถือว่าแพง แพงที่สุดเลยเนาะ แพงที่สุดเพราะว่ากินอยู่นำเพิ่นหั้นน่ะ ก็ตอบตกลงเลยแหละ อู้ เงินเดือนแพงเนาะซี้นะ แล้วก็บ่ได้คิดว่ามันสิลำบากหรือจั่งใด ก็ตอนนั้นข้อนั้นบ่ทันได้คิดเลย คิดแต่ว่าอยากมีงานเฮ็ด ลำบากส่ำใดก็สิสู้ เพราะว่าอยู่บ้านเรามันก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาเนาะซี้เนาะทุกคน หนูเล็กก็มีน้องหลายคนเนาะ หั้นแหละ บ่ได้คิดสิย้านความลำบากนะทุกคน คิดแต่ว่าอยากมีเงิน อยากมีเงินส่งทางบ้าน หาเงินให้พ่อให้แม่จั่งซี้นะเนาะทุกคนเนาะ ตอนนั้นหนูเล็กก็เฮ็ดงานอยู่ร้านขายข้าวมันไก่อะ เจ๊ก็ให้7,000 แต่7,000ก็อยู่ได้บ่โดนดอกทุกคน เพราะว่ามานำหมู่หั้นน่ะเนาะ หมู่พาไปก็ไปนำหมู่ แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารอีกเทื่อหนึ่งก็ได้เงินเดือน3,000เนาะ 3,000แต่ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟนะ แบบว่ามันก็สิมีทิปมือจั่งซี้นะ อาศัยเราก็อาศัยเก็บทิปมือไปจั่งซี้นะเนาะ ก็เฮ็ดได้เท่าใดบ่รู้ หนูเล็กก็จำบ่ได้เนาะ ก็เมื่อยบ่เมื่อยเดะทุกคน เมื่อยเดะเฮ็ดงานร้านอาหาร แต่ก็สู้หั้นนะ แล้วก็สู้หั้นนะทุกคนเนาะ ก็บัดทีนี้อาหนูเล็กก็มารับ แล้วก็มาหางานให้อยู่กรุงเทพเนาะ มาหางานให้อยู่กรุงเทพ แล้วก็มาอยู่งานปัจจุบันนี่ล่ะทุกคน อยู่งานร้านกาแฟเท่าซุมื้อนี่ล่ะ ตั้งตอนนั้นหนูเล็กแค่อายุ15 16เองเนาะ ก็อยู่เท่าซุมื้อนี่ล่ะ อยู่มาหลายปีเติบอยู่เนาะทุกคนเนาะ เคยแบบว่าเคยเจอเงินเดือน7,000จั่งซี้นะ 3,000 7,000 พอมาเจอเงินเดือนอยู่นี่9,000โอ้โห ดีใจแรงว่าได้หลายแรงหั้นนะทุกคน แบบบ่เคยเจอเงินเดือนหลายปานนี้มาก่อนหั้นนะ ดีใจหั้นนะ โทรบอกแม่ โทรบอกพ่อทางบ้านว่าแม่ข้อยก็ได้เงินเดือนประมาณนี้ล่ะ 9,000พู้นเดะแม่ เพิ่นให้9,000เดะ จั่งซี้นะทุกคน ส่วนหลายหลักๆแล้วก็งานร้านอาหารหั้นแหละทุกคน ที่แบบบ้านเราก็เฮ็ดหลายที่สุดว่าซั้นซะ เพราะว่าได้เงินเดือนดี อีกอย่างหนึ่งอะ กินอยู่นำเพิ่นนี่แหละ ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือกินอยู่นำเพิ่นนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ กินอยู่นำเพิ่นก็บ่ต้องใช้จ่ายอิหยังมากมายหั้นน่ะ เพราะว่าเราก็มาหาเงินหั้นน่ะทุกคน บ่เห็นบ่ส่วนหลายแล้วบ้านเราก็ ทางบ้านก็สิมาหาเงินก็มีบ้านมีหยังเป็นของเจ้าของจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ญ้อนว่าความอดทน เก็บนิดเก็บน้อย ออมนิดออมน้อยนี่ล่ะทุกคน ก็ ກະສຳເລັດໄປເອງຫັ້ນນະ. ກະຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ແບບກຳລັງທໍ້ຢູ່ຫັ້ນນະເນາະທຸກคนเนาะ ແບບວ່າທີ່ກຳລັງທໍ້ຢູ່ເນາະທຸกคน หนูเล็กก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เมื่อยแล้วก็ท้อเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าสู้คำเดียวเท่านั้นที่เฮ็ดให้เฮาแบบว่าประสบผลความสำเร็จเนาะ สิ่งที่เฮาต้องการหั้นนะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เฮาหวังไว้หั้นนะ หยังก็ตามมันบ่เกินความพยายามของเฮาไปแน่นอนทุกคนเนาะ มันบ่เกินความพยายามเฮาเนาะ ขอแค่ให้ทุกคนสู้หั้นนะ สู้ไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ หนูเล็กก็กว่าหนูเล็กสิมีซุมื้อนี้เนาะ หนูเล็กก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะทุกคน แบบว่ากว่าสินอนหลับได้แต่ละมื้อก็แบบว่าคิดฮอดบ้านอิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยไกลบ้าน บ่เคยไกลพ่อไกลแม่ ຍ້ອນຄວາມຈົນນີ້ເນາະທຸกคนเนาะ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາຕ້ອງດີ້ນລົນ ແລ້ວກະຍ້ອນແຮງຜັກດັນຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ແລ້ວກະຍ້ອນກຳລັງໃຈດີໆເນາະທຸกคนเนาะ หนูเล็กเชื่อว่าทุกคนต้องเฮ็ดได้ เพราะว่าจากที่หนูเล็กกะเป็นเด็กน้อยที่แบบบ่มีหยังเลยหั้นนะทุกคน บ่มีหยัง แล้วก็บ่มีความรู้ บ่มีอิหยังเลย เพราะว่าเรียนก็เรียนมาน้อยเนาะทุกคนเนาะ กะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อเนาะทุกคนเนาะ สู้ๆไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ หนูเล็กว่าเชื่อว่าทุกคนต้องเฮ็ดได้ แล้วกะสิ่งที่ทุกคนแบบว่าตั้งใจแล้วกะคิดสิเฮ็ดมันจั่งซี้นะ หนูเล็กก็ขอให้ทุกคนแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน หนูเล็กกะจะขอตัวลาไปก่อนเนาะ โอเคเนาะ บ๊ายบาย ໄປພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ເນາະ ສະບາຍດີ.